ดูซีรีส์ผมไม่ดูซีรีส์ผมดูอะไรผมดูเป็นต่อ <laughs> ผมดูเป็นต่อผมก็จะดูเป็นต่อทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ บางทีก็นั่งดูตัวเองบ้างอะไรบ้างเป็นโต้งไงจากเป็นต่อพอจบเป็นต่อก็จะเปลี่ยนเป็นโต้งก็จะดูเป็นโต้งแทน ก็จะประมาณเนี้ยผมไม่ได้คิดนะบอกตรงท่านผู้ชม เห็นเขาโอ้โห โวยวายกัน ก็ไม่เป็นไรเขาโวยวายได้ครับเป็นสิทธิ์ของเราเพราะเราคิดว่าเขาจะไม่เอาเพื่อไทยมา แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยลองขบคิดด้วยความเป็นอนุทินชาญวีรกูลซึ่งกำลังโดนธรรมนัส กดอยู่สิครับท่านผู้ชมครับท่านจะเอาอยัางไง เขาก็โดนโกงไหมครับเมื่อไหร่จะเลิกถามครับเดี๋ยวผมบล็อกนะครับขอประทานอภัยเพราะว่า มันจบไปตั้งนานแล้วมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายไม่ต้องถามครับให้กฎหมายเขาจัดการอยู่ เดี๋ยวก็มีคนถามเนี่ยอ้าวแล้วที่ที่เอาภัยเอาไง ไม่ต้องถามนะครับเป็นเรื่องของกฎหมายเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อตัวเลขมันออกมาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับพรรคการเมืองไทยมันมีให้เลือกสักที่ไหนล่ะครับ ใช่ไหมครับ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ตัดพรรคประชาชนออกไปได้เลย เพราะ ไม่เข้าร่วมแน่ แต่ มันเหลือภูมิใจไทยตัดภูมิใจไทยออกไปเพราะภูมิใจไทยเป็นเพียงเป็นพรรคที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล มันก็เหลือตัวเลือกแค่เพื่อไทยกล้าธรรมอันดับ2เท่านั้นก่อนนะครับอันดับ3ไม่ต้องพูดถึง ถ้าคุณเอากล้าธรรมคุณจะไม่ได้ประชาธิปัตย์เข้ามาเสริม แต่คุณจะได้พรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาแทน ถามว่ามั่นคงไหม มันจะเป็นความมั่นคงท่ามกลางการถูกต่อรองครับท่านผู้ชมครับ พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเขาจะไม่ต่อรองนะ อย่างพรรคแป้งบันเนี่ยเขาได้มาเป็น10เงินนะครับ ทำไมเขาจะต่อรองไม่ได้ถูกไหมฮะ แล้วพรรคเล็กพรรคน้อยในตัวต่อรองเลยผมจะบอกให้ <laughs> เนื่องจากเขาคิดว่าเขาเป็นตัวแปร ไอ้เรื่องแบบนี้ภูมิใจไทยรู้ดีครับเพราะเคยเป็นตัวแปรมาก่อน หรือแม้แต่คนที่อยู่ในภูมิใจไทยอย่างท็อปวราวุธก็รู้ดีเพราะเคยเป็นตัวแปรมาก่อน พอเป็นตัวแปรมาก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาถึงได้รู้ไงครับว่าการที่จะเอาพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาโดยที่ต้องถูกต่อรองมากๆเนี่ยมันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อยแต่ถ้าเกิดเอาพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยเข้าไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นการปล่อยข่าวก็ได้นะครับผมไม่ทราบนะครับอันนี้ ถ้าสมมติมีข่าวว่าอาจจะร่วมกับเพื่อไทยได้ผลแล้วครับท่านผู้ชมครับข่าวออกมาเย็นวานนี้พอตอนค่ำ ธรรมนัสออกมาเลยทันที เห็นไหมมันเป็นเกมเท่านั้นท่านผู้ชม พอเป็นเกมเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องยุ่งหรอกครับในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราอย่าไปคิดแทนแหละครับเหตุผลคนเรามันมีร้อยเหตุผลท่านผู้ชมครับ ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไอ้โน่นก็ไม่เอาแล้วมันจะตั้งรัฐบาลกันได้ยังไง มันจะตั้งได้ยังไงครับมันตั้งไม่ได้หรอกครับ มันตั้งไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับคนนู้นก็ไม่เอาแดงคนนี้ก็ไม่เอาส้มคนนี้ก็ไม่เอาเขียวคนนี้ก็ไม่เอาฟ้าคนนี้ก็ไม่เอาหมอวรงค์อะไรสารพัดอย่าง วางปล่อยวางมันซะปล่อยวางมันซะ แล้วมานั่งจิบเบียร์ดูว่าอนุทินจะทำยังไงแค่นั้นแหละ อย่าไปซีเรียสครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเรียนตรงๆนะครับผมเลือกอนุทินเนี่ยเพราะผมดูว่าอนุทินเนี่ยเหมาะสมแล้วในยุคปัจจุบันนี้ ผมเลือกโดยที่ผมพูดกับท่านผู้ชมก่อนการเลือกตั้งว่าผมไม่รู้นะว่าหลังการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยสมการมันจะออกมาเป็นยังไงผมไม่ทราบตัวเลข บางคนก็วิเคราะห์กันตั้งแต่ต้นเลยโอ้โหเก่งชิบหายเลยไปเอาโพลมาวิเคราะห์มึงเอาโพลมาได้ยังไงมึงรู้อยู่แล้วว่าโพลเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบของตัวเลขที่แท้จริง ไม่มีโพลสำนักไหนเลยให้อนุทินได้190ไม่มีครับมีแต่150ผมก็เลยต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าบอกก่อนเลือกตั้งนะครับถ้าเกิดได้150เนี่ยโจทย์มันจะยากขึ้นคุณอาจจะได้เห็นรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยภูมิใจไทยเพื่อไทย พรรคกล้าธรรมแล้วก็ประชาธิปัตย์แต่ประชาธิปัตย์บอกไม่เอาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเห็นเนี่ยเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็พรรคกล้าธรรมแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยอัดกันเข้าไป ถ้า150แต่ถ้าเกิดเป็นสัก170หรือ200เนี่ย200เนี่ยสมการมันจะเปลี่ยนเพราะว่าตัวเลขมันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันก็อยู่ในสภานั่นแหละครับ สมการเปลี่ยนยังไงถ้าอนุทินได้200แปลว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนจะได้ตัวเลขน้อยลงผมพูดไปแล้วใช่ไหมฮะท่านผู้ชมแล้วมันก็น้อยลงจริงๆเพราะมันต้องเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ พอน้อยลงเสร็จปุ๊บเนี่ยอนุทินจะมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นเพราะเขาจะหยิบเอาพรรคไหนมาร่วมก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา เราจะไปประท้วงกกต.เหรอครับว่าห้ามอนุทินไปเอาพรรคแดงมาร่วมมันทำไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ คิด และรู้ว่าเมื่ออนุทินได้200ปุ๊บ อนุทินต้องไม่เอาแดงต้องมาเอาพรรคเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาเกิดอำนาจในการต่อรองขึ้นมาทันที มันก็เป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรอกครับ แต่ทีนี้พอต่อรองไปต่อรองมาอนุทินบอกไม่เอา มากเกินไป อนุทินก็ต้องไปเอาแดงมาคุย เอาแดงมาคุยเสร็จปุ๊บโอ้โห ธรรมนัส แถลงการเลย บอกระวัง พรรคทุกพรรคมีแผลทุกพรรคขู่เพิ่งบอกว่าขู่ อันนี้เป็นเรื่องเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปผมไม่ทราบ ผมเผื่อไว้อย่างนี้นะถ้าสมมุติ นะครับสมมุติว่าเราได้เห็นอนุทินไปนั่งกินข้าวกับอภิสิทธิ์อีกสักครั้งหนึ่งไอ้ครั้งที่แล้วเป็นของเก่านะครับเป็นภาพเก่า ถ้าไปนั่งกินข้าวกันในวันนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดกล้าธรรมก็ยอมลดลาวาศอกลงมาโอเคผมไม่เอากระทรวงเกษตรก็ได้ขอดูกระทรวงอื่นแทน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอาเพื่อไทยเข้ามา ไม่จำเป็นต้องเอาประชาธิปัตย์เข้ามา ก็มาอยู่ที่เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเอากล้าธรรมไม่เอาภูมิใจไทยท่านก็ต้องไม่เอาประชาธิปัตย์นะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านตัดใจซะอยากให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล แต่มีเพื่อไทยอยู่ด้วยท่านก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับเพราะยังไงพรรคที่เป็นแกนนำอันดับหนึ่งก็คือภูมิใจไทย แล้วดีไม่ดีเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์จะได้เข้าไปตรวจสอบรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป ใช่ไหมฮะ ไม่ต้องรอให้ฝ่ายค้านก็ตรวจสอบแล้วครับภายในรัฐบาลกันเองนี่ตรวจสอบกันเองนี่แหละไม่ดีกว่าเลยท่านผู้ชม ลองเกิดไปขบคิดนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมแค่นั่งดูอย่างสนุกสนานเฮฮาดูไปก็นั่งตัดงานไปเพลิดเพลินจำเริญใจไปไม่ได้คิดอะไรมากมาย <laughs> แต่คนอื่นจะคิดมากอู้ไม่ได้เลยห้ามเอาเข้ามาไม่เอาเข้ามาแล้วคุณจะเอากล้าธรรมเข้ามาแล้วมันไม่ต่อรองไตหงไตหาเลยครับท่านผู้ชมครับ มันเหนื่อยนะครับ คนที่เป็นผู้นำเนี่ยคือนายกเขาก็ต้องคิดเองนะเขาจะเอาใครเข้ามาร่วมอ่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าทำต้องทำตามใจของคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย ผมว่าคุณจับไม่ได้หรอกรัฐบาล คนนั้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอา เวลาตั้งใครขึ้นมาก็ไม่เอาเว้ยไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบไอ้คนนั้นก็ไม่ชอบไอ้คนนี้ก็ไม่ชอบเดี๋ยวไอ้ส้มมันจะเอาไปกินนะจะบอกให้ก่อน มันหน้าด้านพอนะถ้ามันเล่นไป มันหน้าด้านพอนะครับในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งดีไม่ดีผมเชื่อว่าป่านเนี่ยอาจจะ พรรคกล้าธรรมอาจจะไปแอบคุยกับพรรคส้มแล้วก็ได้ แต่ถ้าไปคุยกันสองพรรคมันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ชมครับมันก็ยังได้แค่เกินครึ่งหนึ่งของภูมิใจไทยเอง แต่ถ้าเกิดว่าพรรคส้มเอาเพื่อไทยเข้าไปด้วยผมเชื่อเพื่อไทยไม่เอา เพราะอะไรร่วมกับภูมิใจไทยดีกว่า ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปทุกข์อย่าไปทุกข์ใจ อย่าไปอึดอัดใจเลยปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยให้พี่หนูจัดการเขาเรื่องของเขาทำไปเถอะคุณจะเอาให้เข้าเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่คุณแล้วกันแต่คุณต้องรับผิดชอบนะย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าพรรคเพื่อไทยโดยสสหรือว่ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไปก่อปัญหาขึ้นมาเนี่ยอนุทินในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบครับ ไม่ใช่หน้าที่เราครับ เราไม่ต้องรับผิดชอบแทนอนุทินครับไม่ต้อง เรารับผิดชอบไปแล้วในคะแนนเสียงของเรา เพราะฉะนั้นอนุทินต้องรับผิดชอบในการดูแลรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยอย่าให้มันก่อเหตุขึ้นมาอีก อย่าให้มันเป็นเมกะโปรเจกต์ขึ้นมาอีก ไม่งั้นมันคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแม่งจะเอา 30% อย่างเดียว 30% อย่างเดียว แล้วก็ต่อรองทุกอย่างแต่คราวนี้คุณไม่มีอำนาจในการต่อรองคุณผู้ชมเห็นหน้าภูมิธรรมไหม การแสดงออกต่างๆช่างต่างกับตอนที่เป็นรัฐบาลซะเหลือเกิน นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่แสดงออกให้รู้แล้วว่า เพื่อไทยไม่มีอำนาจในการต่อรอง ต่อได้บางส่วนเท่านั้นแต่เงื่อนไขถ้าน้อยกว่าพรรคกล้าธรรม มันก็น่าคิดนะครับท่านผู้ชม ถูกไหมฮะมันก็น่าคิดนะครับถ้าเกิดว่า เงื่อนไขของเพื่อไทยน้อยกว่าพรรคกล้าธรรม ถ้าเราเป็นอนุทินเราจะเลือกกล้าธรรมหรือว่าจะเลือกภูมิใจหรือว่าจะเลือก เพื่อไทยแหละครับท่านผู้ชมครับ